ดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะทุกคน วันนี้ก็เลิกงานมาก็ประมาณ 4 โมงเนาะ พี่ก็เลยจะมาถ่ายตรงนี้ให้กับทุกคนดูค่ะ ตรงนี้ค่ะ เนี่ยแถวยาวนี่เลยค่ะ เนี่ยแถวยาวนี่เลยค่ะทุกคน เพราะว่าดอกไม้บางชนิดนี่ก็หมดดอกแล้วนะคะทุกคน แล้วพี่ก็จะเอาออก เพราะว่าดอกฝิ่นพี่กำลังจะขึ้นค่ะทุกคน แล้วเวลารดน้ำไปก็จะได้ไม่มาแย่งฝิ่นเนาะทุกคนเนาะ ทีนี้พี่ก็จะจัดการตรงนี้ออกหมดเลยค่ะทุกคน แล้วก็ดอกทิวลิปนั่นก็ใกล้จะ ดอกก็ใกล้จะร่วงหมดแล้วนะคะ นี่ เห็นไหมคะ เพราะถ้าลมมาอีกหน่อยก็คือหมดเลยนะคะนี่ แต่พี่ก็จะเด็ดออก เพราะว่าดอกทิวลิปนี่เราต้องเด็ดอย่างนี้ออกนะคะ นี่ต้องเด็ด พอหมดดอกแล้วเราต้องเด็ดออกค่ะทุกคน เนี่ย เด็ดออกไปเลยนะคะ แล้วไม่ก็ตัดนี่เลย เพราะว่าหัวเขาจะได้เป็นหัวที่ดีเนาะ ต่อไปในปีหน้าเนาะทุกคน นี่พี่จะจัดการเอาออกให้หมดเลยค่ะ แล้วก็จะเหลือดอกฝิ่น และดอกฝิ่นของพี่ก็กำลังจะขึ้นมาเยอะแยะเลยนะคะทุกคน เขาก็จะได้มีไอ้พื้นที่เนาะ หรือว่าเป็นในอะไรนะ เดี๋ยวพี่จะหันกล้องไปให้ดูดีกว่าค่ะทุกคน ค่ะ FC นี่ค่ะ เพราะว่าดอกไม้บางดอกก็หมดแล้ว พี่ก็จะเอาออก และดอกฝิ่นของพี่ก็จะมีพื้นที่กว้างเนาะ เพราะว่าเม็ดฝิ่นนี่เยอะมากที่พี่โรยในวันนั้นนะ ถ้าใครได้ดูคลิปย้อนหลังของพี่ก็จะเห็นว่าพี่ได้โยนหรือว่าโรยเม็ดของดอกฝิ่นเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็ถ้าพี่รดน้ำอีกนี่ก็จะขึ้น แล้วก็จะขึ้นมาในนี้เลยนะคะ นี่ นี่ก็มี นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็คือดอกฝิ่น ลูกดอกฝิ่นทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะว่าพี่โรยเต็มนี่เลยค่ะ ถ้าพี่รดน้ำนี่เขาก็จะมีพื้นที่นะคะ แล้วก็เราก็คอยดูว่าถ้าเกิดว่าเขาแออัดเกินไปก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็จะปล่อยเขาไปเลยค่ะ เพราะว่าถ้าต้นที่แออัดเกินไป ต้นไหนที่เขาดีดตัวขึ้นมาเขาก็จะอยู่สูง ส่วนต้นที่ดีดตัวไม่ได้เขาก็จะอยู่ต่ำค่ะ แล้วก็จะเป็นดอกคนละชั้นไปเลยค่ะ ทุกคนนะ และตรงนี้ก็จะเต็มไปด้วยดอกไอ้ฝิ่นค่ะทุกคน แล้วพี่จะจัดการดอกพวกนี้หมดค่ะ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้หมดดอกนะคะ นี่ต้นนี้ยังไม่หมดดอก พี่ก็จะเก็บไว้ ส่วนดอกที่หมดแล้วนี่พี่ก็จะจัดการเอาออกหมดเลยค่ะ นี่ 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 แบบนี้ก็เอาออกหมดเลยนี่นะคะทุกคน แต่พี่ก็จะไม่อัปเดตตอนที่พี่ทำหรอกนะคะ เพราะว่าอาจจะนานหรือว่าอาจจะเกินเวลาเนาะ พี่ก็จะรีบๆ ทำแล้วก็สรุปทีเดียวเลยนะคะทุกคน ตอนที่พี่จัดการเสร็จแล้วนะคะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่จัดการก่อนนะคะทุกคน ค่ะ FC ตอนนี้ก็พี่ก็จัดการเรียบร้อยแล้วนะคะ จัดการเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าบางทีพี่ถอนหญ้าเมื่อกี้นี้หรือเอาดอกไม้อันอื่นออกเมื่อกี้นี้ ต้นฝิ่นของเราก็อาจจะ เสียหายหรือว่ารากก็อาจจะหลุดออกมาตามหญ้าที่พี่ถอนมั่งนะทุกคน แต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเยอะมากและก็กำลังจะขึ้นมาเต็มเลยค่ะทุกคน ยิ่งรดน้ำและเจอแดดอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ แล้วก็พี่ก็อยากจะพูดว่าทำไม ถ้าทุกคนสงสัยว่าทำไมพี่ Wanapa ถึงปลูกดอกฝิ่นนะคะ เพราะอะไรทำไมถึงปลูกดอกฝิ่นและทำไมถึงชอบเอาดอกไม้ป่ามาปลูก ก็คือเราไม่ต้องดูแลและไม่ต้องเสียดายเงินไงคะ และอีกอย่างหนึ่งที่พี่ปลูกฝิ่นก็คือดอกฝิ่นนี่จะเป็นครั้งแรกเลยนะคะ พี่ไม่ได้ไปเอามาจากไหน อยู่ๆ เขาก็เกิดขึ้นที่สวนของพี่นะคะทุกคน และพี่ก็ชอบมากเพราะเป็นสีชมพูและก็เป็นชั้น ชั้นยัง โอ้โห ยังยิ่งกว่ากุหลาบอีกนะคะทุกคน และก็สวยด้วย และก็อีกอย่างหนึ่งคือไม่มีหนามไม่มีอะไรนะคะ และเวลาเรากำจัดนี่ก็คือง่ายมาก เพราะว่าเขาจะมีต้นเดียวก็คือต้นเดียวรูดเลย หรือไม่ก็แตกกิ่งออกมาก็นิดเดียวค่ะทุกคน แต่เวลาเรากำจัดเขาออกนี่ โอ้โห สุดยอด คือถอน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 ออกเลยต้นหนึ่งต้นหนึ่ง จับถอนมาเลยค่ะ เหมือนกับต้นกระเทียมนี่เลยค่ะ เราก็จับถอนถอนถอนออกมาง่ายค่ะ ไม่ต้องไปขุดรากถอนโคนเหมือนกับต้นอื่นๆ เหมือนกับต้นลูเพน แต่ลูเพนนี่ก็สำออยเหมือนกันนะคะ ลูเพนนี่ก็คือต้นไม้ป่าเหมือนกัน แล้วเขาก็จะสำออย ถ้ามีหญ้าขึ้นมากเนี่ย ลูเพนก็จะตายได้นะคะทุกคน และก็อีกอย่างหนึ่งลูเพนนี่ก็คือแพร่ออกไปอย่างรวดเร็วเหมือนกันค่ะ ถ้าเราไม่กำจัดออกเนาะ แต่ก็กำจัดง่ายเหมือนกัน ก็คือเขามีกอหนึ่ง แต่เขาก็จะแตกมาหลายหลายกอนะคะ เราก็แค่ขุดออกหรือไม่ก็ตัดออกเนาะ ขุดแค่รากออกมันก็ออกแล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพี่ว่าดอกสวยดีและก็จัดการง่ายค่ะทุกคน แต่ลูเพนนี่ก็จะถ้าดินดีๆ น้ำดีๆ นี่ลูเพนนี่จะใหญ่มากนะคะ สูงท่วมหัวนี่เลยก็มีนะคะทุกคนนะคะ ก็พี่ถึงกำจัดออกจากฝั่งนั้น เพราะพี่ว่าพี่เหนื่อยเนาะ พี่ทำคนเดียวไม่ไหว แต่ว่าก็น่าเสียดายเมื่อกำจัดออกแล้วหญ้าก็จะขึ้นแทน ก็จะทำให้เราลำบากกว่าเก่าอีก เพราะว่าลูเพนนี่เราแค่ขุดเอาหัวออกก็ออก แต่หญ้านี่มันมีรากอยู่เนาะทุกคน แล้วมันก็หนามากเนาะ มันก็ไม่สามารถที่จะกำจัดออกได้ง่ายเหมือนต้นลูเพนกับต้นฝิ่นนี่นะคะ คือเป็นต้นไม้ป่าที่กำจัดง่ายค่ะทุกคน แล้วก็ไม่เหมือนต้นนี้ค่ะ ต้นนี้นี่พี่ยิ่งกำจัดมันยิ่งขึ้นค่ะนี่ แล้วพี่ก็เกลียดเกลียดมัน แล้วพี่ขุดออก ขุดออกแล้วมันก็ยังอยู่ค่ะ เพราะว่ารากมันยังอยู่ ต้องเอารากออกเลยค่ะ ถอนรากถอนโคนนะคะ ต้นนี้ พี่เนี่ยกำจัดออก มันก็ไม่ยอมออกค่ะทุกคน นี่คือต้นที่พี่ไม่ชอบเลย เป็นดอกไม้ป่าที่พี่ไม่ชอบเลย คืออันนี้เลยค่ะ ที่อยู่ฝั่งนั้นน่ะ เต็มไปหมด พี่กำจัดมาหลายปีแล้วนะคะ ก็กำจัดไม่ได้ แต่ลูเพนนี่กำจัดปีเดียวหายเกลี้ยงเลยค่ะ เพราะว่าลูเพนนี่เป็นต้นไม้ที่สำออยมาก เวลาเรากำจัดนี่ก็คือ เขาไม่ต้องการกูแล้ว ก็ไม่ขึ้นให้เลยค่ะทุกคนนะคะ และแถมถ้าเกิดว่าเราเอาเม็ดมาเพาะนี่ เขาก็จะไม่อยากจะขึ้น ถ้ามีหญ้าขึ้นนะคะ เขาจะไม่ขึ้นให้เราเลยนะคะ ลูเพนเนี่ย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนั้นนะคะ ตอนที่พี่รดน้ำเมื่อวานนี้ เพราะว่าหลังจากที่รดดอกกุหลาบแล้วพี่ก็ขอไอ้เจ้าพ่อมารดลูเพนหน่อย เพราะว่าเราถอนหญ้า เอ้ย ตัดหญ้าออกเนาะทุกคน นี่ก็สดชื่นขึ้นค่ะ นี่ พี่ก็ได้รดน้ำเหมือนกับที่ฝนจะตกค่ะ อันนี้จะเป็นสีโอรสค่ะทุกคน นี่จะเป็นสีโอรส แล้วก็จะมีสองสี แต่พี่ไม่รู้ว่าอีกสีหนึ่งที่อยู่ข้างในนะเป็นสีอะไร แล้วก็พี่คิดว่าถ้าไม่เป็นสีเหลืองก็สีส้มค่ะ เพราะว่าจะมีประมาณสามสีอยู่ที่หัวเดียวนี้นะคะทุกคน หรือว่าดอกเดียวนี่ค่ะ นี่พี่ก็รดน้ำเพื่อที่จะช่วยเขา แต่ปีนี้ก็ถือว่าต้นแคระมากเลย เพราะว่าไม่มีฝนเลยค่ะทุกคนนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะทุกคน ผิดตกประการใดหรือพูดผิดไปก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะทุกคน โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย